Pronounce แล้วเขาพูดภาษาไทยได้ด้วยก็คือสนุก
อ๋อ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันถูกต้องละสำเนียงมันน่าจะใช่แล้ว
ทุกครั้งนะคะที่มายจะทำรายการจะมีการ brief ก่อนคุยกันบางทีมายคิดว่าอย่างเงี้ยถูกไหมคุยกับเขาเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดอะไรผิดนี่มันจะทำให้คนดูคนผู้ชมสับสนได้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผิดก็จะมาคุยกันก่อนทุกครั้งแล้วก็มีการปรึกษากันนะคะแบบว่า
อืม ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ อืม อืม อืม
ขนาดคนญี่ปุ่นเองบางทีคุยกันในกลุ่มนะคะยังมีเถียงกันเองเลยค่ะบางทีเนาะ
อืม อ๋อก็จะมีการันตีจากเจ้าของภาษาด้วยคุณยูกิ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ช่วยด้วย ถ้าคุณผู้ชมนะคะได้เคยดู channel นี้นะคะ ก็จะเห็นพัฒนาการของการทำคลิป อยากให้คุณไมค์เล่าพัฒนาการของการทำคลิปหน่อยว่าเอ้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
ตอนนี้เหรอคะก็คือได้ถ่ายที่สตูดิโอของ YouTube อะค่ะค่ะ
โอ้ยเจ๋งที่นู่นที
ที่นู่นนะคะ
่ ญี่ปุ่นเหรอคะอ๋อ
ค่ะที่รปงอิคิว
ค่ะโหเราเป็นมายังไงคะทำไมถึงได้เข้าไปถ่ายที่สตูของ
ค่ะ
<laughs> YouTube ได้
จริงๆก็งงๆเหมือนกันนะคะก็คือแบบว่าอยู่ดีๆก็มีคือเหมือนทาง
ค่ะ
YouTube อะค่ะเขาก็ส่งอีเมลมา
อืม ค่ะ
สนใจมาถ่ายที่สตูดิโอเขาไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่าเอ้ยก็เอ้ยก็ดีเพราะว่าเขาอาจจะสงสารก็ได้เห็นแบบว่าดูแบบสลัวสลัวมีทุกอย่างเตรียมพร้อมให้หมดยกเว้นคนถ่ายเพราะว่าเขาบอกว่าต้องการให้มันเป็นสไตล์ของเรา
โอ้โห ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องขอขอบพระคุณ
<laughs>
<laughs> แฟนๆเพจและแฟนๆรายการที่คอยติดตามนะคะไม่คิดว่าจะ
ค่ะ
มีคน follow มาเยอะขนาดนี้แล้วก็มาให้กำลังใจกันด้วยค่ะไม่เคยคิดเลยจริงๆค่ะ
อืม ตอนนี้นะคะก็ feedback ดีมาก มีคน Follow เยอะมากนะคะ แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่ดีมากๆ ได้ไปถ่ายในสตูดิโอของ YouTube ด้วยนะคะ เร็วๆนี้จะมีผลงานหรือมีคลิปอะไรพิเศษให้แฟนๆ ได้ติดตามไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ <laughs> ยังบอกไม่ได้
นี่แต่ว่ายังบอกไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ ต้องไปดูว่าเราจะมีคำอะไรหรือว่าจะมีสถานการณ์พิเศษอะไร เดี๋ยวฝนให้ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจภาษาญี่ปุ่นอยากจะเข้าไปติดตามอยากจะเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมติดตามได้ทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็สามารถติดตามได้ที่YouTube นะคะช่อง I Love Japan นะคะสามารถ search ได้คำว่า I Love Japan หรือFacebook I Love Japan -th เวอร์ขันภาษาไทยเพราะว่าพิมพ์ผิดจริงๆอยากจะพิมพ์ว่าเวอร์ชั่นแต่ดันไปเขียนขอไข่มองไม่เห็นแล้วมันไม่ให้แก้แล้ว
โอ้
<laughs> มันเลยกลายเป็นเวอร์ขันแล้วก็มีน้องๆแฟนเพจถามมาเยอะมาก
อืม
ก็ขอประทานอภัยด้วยค่ะคือมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วจริง
ใครสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้ในแฟนเพจอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะจะมี Facebook ก็จะมีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอยู่เหมือนกัน
ๆใช่ค่ะใน Facebook ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไมค์แล้วก็คุณยูกิมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ มาบอกน้องๆเผื่อใครที่กำลังสนใจที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่น เริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้ เข้าไปดูให้สนุกสนานให้รู้สึกชิลๆใช่ไหมคะคุณยูกิ
ใช่ค่ะ
ชิว
เราจะได้รู้สึกว่าโอ๊ยอยากจะเรียนมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบอุ๊ยต้องไปเรียนต่อ เราต้องไปเรียนเพิ่ม ค่อยๆขยายขยายไปเรื่อยๆ
ๆใช่
แล้วสักวันจะเป็นแบบนี้ นี่
ว่า
จะเก่งแบบนี้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะเราก็ยังมีคลิปพิเศษรออยู่ในช่วงมาแชร์